ฮัลโหล
ไปไหนกัน
วันนี้จะไป หัวหิน
วันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2554 เรากำลังเดินทาง
ไป
ออกไปที่
หัวหิน
หัวหิน เย่
เราออกกันตั้งแต่กี่โมง
ออกมา
รถไฟออก 9:20
9:20
เวลาถึงคือบ่ายโมง
บ่ายโมง
ครึ่ง
อาจจะเลท
ต้องทำใจนิดนึง มันนานมาก แต่เพื่อนไม่เคยนั่งรถไฟ
ไม่เคย
บ้านนอก
ไม่เคยครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เป็นไง
มากๆรู้สึกดีนะรู้สึกโอเคบรรยากาศมันได้หมดทุกอย่างชอบ รักแล้ว <laughs> ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่าไปรักไปถึงเราจะรู้สึกยังไง
ขนาดนั้น คนนี้ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะคะ
เคยมาแล้วเฉยๆไม่ซีเรียส
เมื่อยยัง
เอามั่งเอามั่งตอนนี้รถไฟกำลังชะลอสถานีไหนก็ไม่รู้
เลยสารยามาไม่รู้สถานีไหน
เด็กคนหนึ่ง น้องนุ้ยอุ๊ยมืดไปนิด ไม่มืดแล้ว
หาแสงสว่างส่งเข้านิดนึง
เจอแสงแล้วนะคะ
มากับเขาด้วยมาเป็นช่างภาพทริปนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้านะคะ
พอเป็นช่างภาพคัดมาโดยตรง เพราะนางแบบมา2 คน
ติดสอยห้อยตามทุกอย่างฟรีหมดถูกปะ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ
เราจะถึงแล้ว ไม่เหนื่อยเลยแต่หิวหิวมาก สุดๆ
บอกแล้วนะคะว่ารถไฟไทยเสียเวลา ตอนนี้เสียเวลามาเกือบ1 ชั่วโมงแล้ว จากปกติถึงบ่ายโมงครึ่งตอนนี้บ่ายสองจะครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทะเลสวยๆกัน ติดตามชมตอนต่อไปค่ะ